ตามรอยพี่ชายน้องเล็กบ้านพรประภาเปิดตัวหวานใจดาราสาวคนดัง ถือเป็นครอบครัวที่ลูกชายมีแฟนสวยระดับประเทศกันทั้งบ้านสำหรับบ้านพรประภาที่ลูกชายคนโตหนุ่มพกประธานวงก็เป็นแฟนกับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนางเอกระดับซุปตาของไทยส่วนลูกชายคนรองอย่างหนุ่มนายประนายก็เป็นหวานใจของแต้วณฐพรนางเอกตัวท็อปของประเทศล่าสุดน้องชายคนเล็กอย่างประคุณพรประภาก็ตามรอยพี่ชายทั้งสองเมื่อเปิดตัวแฟนสาวดีกรีนางเอกดาวรุ่งช่องสามลีน่า ลลินาที่สวยไม่แพ้แฟนๆของพี่ชายทั้งสองคนเลยโดยสาวลีน่าลงภาพคู่กับช่อดอกไม้และแท็กไปที่ ไอ จี ของฝ่ายชายซึ่งเป็นการเปิดตัวไกลๆว่าเจ้าของดอกไม้ช่อโตแสนสวยคือใครส่วนอีกภาพเป็นภาพที่ลีน่าได้ถ่ายรูปคู่แนบชิดกับประคุณเนื่องในวันเกิดฝ่ายชายพร้อมข้อความอวยพรว่า Happy Birthday มีความสุขในทุกๆวันนะคะ